แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แกงเปรอะ น้ำยะนางข้นๆ ไปเลย ก็เฮ็ดง่ายๆ ย้อนแสงเนาะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้าวเบือค่ะทุกคน ข้าวเบือตำเอง เอาน้ำนี่ละล้างครกเนี่ย แซ่บ ซิกเนเจอร์ก็คือน้ำล้างครกนี่แหละ ทีนี้เราก็จะมาใส่ บวบ บักอือ เห็ดออริจินอล บ่มีเห็ดเผาะเนาะ ภาคใต้บ่มีแหละ เราก็จะมาโคเลกันก่อน ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาหน่อย ขาดไม่ได้ก็คือของแซ่บผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ทีนี้เราก็จะเอาไปข้างหม้อแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ใส่อีตู่กับใบชะอม